ยิ่งคุณป๊อปคาดหวังเนี่ยมันจะทะเลาะกันอย่างนั้นแหละทุกวันแล้วก็เข้าใจกันอะครอบครัวมันต้องคุยกันนะคะไม่ใช่แบบ เอาแต่ทะเลาะอารมณ์อย่างนั้นอะผู้ชายเขาจะหนี
ค่ะอยากจะสอบถามว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะชีวิตทำไมมันดูไม่มีความสุขเรื่องคู่เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าทะเลาะกันบ่อยมากเลย
อ๋อเรื่องคู่
คบกันมานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ
อันนี้รูปนานแล้วใช่ไหมคะ คบ
ประมาณตอนนั้นประมาณอายุยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
อืม
เล่าโดยคร่าวๆให้หน่อยได้ไหมคะว่าพอเจอกันแล้วเนี่ยเจอกันแล้วดีขึ้นไหมหรือว่าเจอกันแล้วมันมันกลายเป็นไม่มีความสุข
คือตอนแรกอยู่ด้วยกันมีความสุขดีนะคะไม่ทะเลาะคือตอนแรกหนูอยู่ต่างประเทศเหมือนกันทีนี้หนูท้องค่ะหนูก็เลยกลับมาคลอดลูกที่บ้านพอ ออกจากกันปุ๊บคือทะเลาะกันทุกวันเลยค่ะ
ก็มันห่างกันเนาะ
อืมห่างกัน
มันอยู่ที่การปฏิบัติของเราและของเขาด้วยค่ะถ้าสมมุติว่าคุณป๊อปเนี่ยปฏิบัติดีแต่คู่ตัวเองน่ะกลายเป็นว่าทำที่ผิดศีลน่ะมันจะทำให้ศีลเราห่างกันเขาเขาเรียกว่าคนศีลไม่เสมออาจารย์ก็เลยแนะนำว่าถ้าเราอยากจะได้คู่ที่ดีเนี่ยเราต้องเป็นคนที่ดีก่อนโดยที่ไม่คาดหวังและรักตัวเองให้เป็นอย่างอย่างอาจารย์เนี่ยจะคิดเสมอว่าถ้าเราเป็นคนซื่อสัตย์ชัดเจนไม่โกหกแล้วก็ให้เกียรติคนรักเนี่ยยังไงอะถ้าสมมติเขาเขาเป็นไม่ได้เหมือนเราอะจักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะดีคนคนที่ไม่คู่ควรกับเราออกไปแล้วให้เราเจอคนที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยแนะนำว่าไม่ต้องคาดหวังกับเขาอะแต่ว่าเรามาทำที่ตัวเราดีกว่าว่าเราเป็นคนแบบไหน
สินเสมอ เหมือนเราทำให้เต็มที่อ่ะ
อ่าว่าเรารักตัวเองเป็นหรือยังแล้วแล้วเราให้ความรักเขาได้โดยที่ไม่คาดหวังได้ไหมถ้าสมมติว่ายิ่งคุณป๊อปคาดหวังเนี่ยมันจะทะเลาะกันอย่างนั้นแหละทุกวันแต่ถ้าคุณป๊อปอ่าใช้คำว่าเข้าใจคำว่าโลกสวยกับคำว่าคิดบวกมันคนละอย่างนะโลกสวยคือคิดเข้าข้างตัวเองแต่การที่คิดบวกอ่ะก็คือคิดที่พลังบวกบวกมันเป็นแรงดึงดูดให้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาเรายกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า
โลกสวย คือปากบอกไม่เป็นไร
อ่าปากบอกไม่เป็นไรแต่ข้างในมันเป็นแต่คนที่คิดบวกก็คือข้างในเราเนี่ยคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันต่างกัน
ฉันมันจะไม่เป็นไรแต่ข้างในคือแบบโอ้โห ใช้ใช้ความเข้าใจอะนะ
อ่าคุณป๊อปเนี่ยคาดหวังอะไรกับเขาเยอะไหม มันทำให้อ่าเห็นไหมพอเราคาดหวังเยอะผลสุดท้ายคุณป๊อปเนี่ยแหละ
เยอะ
พอเราไม่ไม่ไม่สนอืม
เป็นคนที่เสียใจแต่ถ้าเราไม่คาดหวังเราแค่บอกอ่ะทำดีที่สุดในฐานะที่เราเป็นภรรยาเราก็ทำดีที่สุดและเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นถ้าสมมุติว่าอ่ามันหมดวาระกรรมหรือว่าหมดคู่บุญหรืออะไรก็ตามที่ที่สิ่งไม่เสมอกันแล้วเนี่ยถ้าคุณป๊อปคิดว่าคุณป๊อปเป็นคนที่ดีพอเขา
ค่ะ
คิดว่าตัวเองอ่ะคู่ควรกับคนที่ดีคนคนนี้ถ้าเขาทำตัวไม่ดีสมมุตินะคะอันนี้สมมุตินะถ้าเขาทำตัวไม่ดีอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะดีเขาออกไปเพราะเขาศีลไม่เสมอกับเราแต่เราจะเจอคนที่
ค่ะ
เขาก็จะนำพาคนที่ศีลเสมอกับเรามา
ดีกว่า ใช่คือกรรมคือการกระทำอะค่ะคือเพราะฉะนั้นให้โฟกัสที่ตัวเองเลยอาจารย์จะให้โฟกัสที่ตัวเองเพราะอะไรหนึ่งรักตัวเองให้เป็นค่ะเห็นคุณค่าตัวเองแล้วสมมุติว่าถ้าเราปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่รักตัวเองคือไม่สวยหรือว่าไม่ดูแลตัวเองอาจารย์ก็เคยเป็นอะแบบเวลาเรารักใครแม่งปล่อยตัวเลย
ใช่
คือไม่ดูแลตัวเองเลยจนแบบแฟนกลับมาเห็นหน้าแบบ โอ้ยอ้วนอะไรเงี้ยแบบคือแบบมันดูไม่ดีอ่ะ
เออ หน้ามันหน้าเยิ้ม
อ่าดูแบบด้วยความที่ที่ผู้หญิงอะเนาะเวลาเจอเจอคนที่รักเขาก็จะไม่ดูแลตัวเองหรอกเพราะเขาคิดว่ายังไงยังไงเขายังไงเขาก็ต้องรับเราได้อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ เขาก็ดูลูกไง เป็นแม่บ้านดูลูก
แต่จริงๆแล้วถ้าเรารักตัวเองเป็นเราต้องดูแลตัวเองด้วยค่ะไม่ใช่ว่าดูแลแต่เขาดูแลแต่ลูกแต่ตัวเองก็ต้องดูแลด้วยแล้วก็ต้องคิดบวกรักตัวเองให้เป็นแล้วก็ไม่ต้องคาดหวังเลยยิ่งเราคาดหวังอ่ะคุณป๊อปจะเสียใจทุกวัน
อืมพอไม่ได้ตามหวังเราก็ทุกข์ไง
บางทีเนี่ยร้องไห้คนเดียวก็มีแบบไม่เข้าใจเขาว่าทำไมเขาต้องเป็นแบบนั้นทำไมต้องเป็นแบบนี้คือมันด้วยความที่เวลาเราไม่ได้อยู่ด้วยกันอ่ะมันจะมีความระแวงความไม่เชื่อใจ
อืม ประจำเลย อืม
ซึ่งคุณป๊อปก็เป็นเขาก็เป็นมันคุณป๊อปจะคิดว่าเขาเจ้าชู้ไหมเหมือนเขาจะเคยทำแผลให้คุณป๊อปด้วยใช่ไหม
ค่ะ อืมไม่นะคะจำไม่ได้ค่ะ
คือทำให้เราเสียใจใช่ไหมคะ
อ่ะ มันมันคล้ายๆเหมือน
อ๋ออ๋อทำให้เสียใจใช่ใช่
อ่ามีปมอ่ะมีปมมีแผลในใจอะค่ะพอเราห่าง
มีปมปมในใจ อ่า
บอก
กันมันก็เลยมีความไม่เชื่อใจเพราะฉะนั้นถ้าเรารักเขาจริงๆคุณป๊อปต้องเชื่อใจเขาแต่แต่ก็ไม่คาดหวังไงถ้าสมมติว่าวันใดวันหนึ่งเรามารู้สมมุตินะคะด้วยความที่อยู่ห่างกันอ่ะถ้าคนมันคู่กันจริงๆรักกันจริงๆอ่ะมันจะไม่มันจะไม่มีความว่าไม่ซื่อสัตย์นะมันจะซื่อสัตย์กันแต่ถ้าสมมติว่าวันใดวันหนึ่งที่สิ่งไม่เสมอกันอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยเขาจะดีดออกไปแล้วคุณจะเจอคนที่ดีกว่าที่เป็นคู่บุญบารมีอ่ะ
ค่ะ แล้วบางทีแบบว่าเวลาหนูเห็นอะไรแล้วมันบาดตาบาดใจอย่างเงี้ยหนูก็
ดัง
อ่า
พูดไม่ดีออกไปให้คนอื่นด้วยอย่างเงี้ยหนูก็
นั่นแหละ
บางบางทีอ่ะ
บางทีหนูก็รู้สึกไม่ดีว่าเออมันเป็นเพราะอะไร
อ่า
อ่า
ไม่คุณป๊อปบางทีถ้าความไม่เชื่อใจนี่แหละมันจะทำให้ผู้ชายรำคาญนะยิ่งอยู่ห่างกันน่ะถ้าคุณป๊อปแบบโทรไปแบบเป็นยังไงที่รักแบบเออเป็นห่วงนะดูแลสุขภาพด้วยอย่างเงี้ยผู้ชายที่ไหนก็ชอบไงด้วยความที่เขาหมายถึงว่าเมียเข้าใจผัวในการที่แบบทำงานหาเงินอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วพอกลับมาเขาจะรักเขาจะรักเรามากขึ้นเพราะว่ายิ่งอยู่ห่างกันยิ่งยิ่งรักกัน แต่พออยู่ห่างกันแล้วเราไปงี่เง่าอ่ะเขาก็รำคาญอ่ะ
คือคือคือสภาวะคือแบบทำงานเหนื่อยแล้วยังชวนทะเลาะอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่สภาวะผู้ชายจะเป็นแบบนั้น
ใช่
ตอนนี้อาจารย์เห็นแบบไม่ดูแลตัวเองเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ย
<laughs> ไม่เข้าใจไหมเลี้ยงลูกอ่ะเธอ
แบบ เลี้ยงลูกเหนื่อยแต่แต่แต่คุณแม่ก็สวยได้นะเธอ
ใช่ อืมสภาวะก็เหนื่อยเลี้ยงลูก
ค่ะอาจารย์
แต่ก็หันมาดูแลตัวเองด้วยเนาะ
คือแบบ ด้วยความที่ตัวเองเครียดไงตัวเองแบบคิดลบแล้ว
อืม อืมอืม
กลัวแบบเขาจะทิ้งแล้วเราด้วยความที่เราเพิ่งลูกแค่ปีกว่าอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่
แล้วตัวเองไม่ดูแลคือพันผ่านมาหมดแล้วไงพันมีลูกสองคนซึ่งเคยเป็นสภาวะแบบนี้มาก่อนเลยเข้าใจ
อืมอืม
ค่ะ
อ่าแล้วแล้วผู้ชายจะคิดว่าแบบพอกลับพอเห็นแล้วแบบโอ้โห
ปล่อยเนื้อปล่อยตัวอืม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 
ปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่สวยเลยโทรมอย่างเงี้ยคือทำให้ผู้ชายแบบอ่ะอย่างนั้นอ่ะ
อืม
แล้วพอมาแล้วเมียก็ปิดปาดใส่อย่างเงี้ย
อืมอืม
อารมณ์เสียใส่ผู้ชายเขาก็แบบทำงานเหนื่อยๆก็ต้องการคนใช้ความเข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิสัยผู้หญิงจะเป็นอย่างเงี้ยแหละเข้าใจอยู่
อ่า ใช่
ค่ะอาจารย์
อืม
เพราะฉะนั้นกลับมารักตัวเองแล้วดูหน้าลูกอะค่ะดูแลตัวเองแล้วเราต้องแบบให้กำลังใจตัวเองให้กำลังใจเขาแล้วก็เข้าใจกันอะครอบครัวมันต้องคุยกันอะค่ะไม่ใช่แบบ
ดูแลตัวเองใช่ อยู่กับลูก อืม อืม
เอาแต่ทะเลาะอารมณ์อย่างนั้นอะผู้ชายเขาจะหนี
อืม
ค่ะ
อ่ะอย่างแรกรักตัวเองก่อนแล้วก็กลับมาดูแลตัวเองอะค่ะแล้วก็มองหน้าลูกแบบคือเราต้องมี energy การคิดบวกอะไม่ไม่ใช่ว่าคิดลบแล้วมันจะเป็นตามที่เราคิดนะถ้าเราคิดบวกอะทุกอย่างมันจะดึงดูดมาหมดมันอยู่ที่เราทั้งนั้นนะคะ
อืม ใช่ อืม
ค่ะสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้
สู้ๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อาจารย์
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ